แจ้งข่าวดีประกันรายได้เฟสสี่มาแล้วนะคะ กลุ่มไหนที่จะรับเงินก่อนจังหวัดไหนได้บ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เราก็มาตามติดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินประกันรายได้ของพี่ป้าน้าอาเกษตรกรให้รับทราบกันค่ะ ก่อนไปรับชมนะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกบุ๋มฝากกดติดตาม และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งโครงการประกันรายได้พืชเกษตร ห้า ชนิดนะคะ ก็จะประกอบด้วยข้าว ข้าวโพด ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง แล้วก็ยางพารานะคะ โดยโครงการดังกล่าวนั้นเป็นโครงการที่พรรคประชาธิปัตย์ใช้ไปในการหาเสียงเลือกตั้ง แล้วก็เมื่อได้ร่วมเป็นรัฐบาลก็ผลักดันโครงการมาตรการนี้นะคะ ถูกบรรจุให้เป็นหนึ่งในสิบสองนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการประกันรายได้ก็ดำเนินเข้าสู่ปีที่สี่ หรือว่าเฟสสี่นั่นเองนะคะ โดยพืชห้าชนิดก็คือข้าว ข้าวโพด ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง แล้วก็ยางพารานั่นเองค่ะ สำหรับพืชยางพารานะคะ ซึ่งอยู่ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นพืชชนิดเดียวที่ไม่ผ่านบอร์ด ส่วนสี่พืชผ่านบอร์ด แต่ละพืชมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่บรรจุเข้าที่ประชุมครม.นะคะ ล่าสุดนายฉันทานนท์วรรณเขจร ถ้าเกิดอ่านนามสกุลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ตกภาษาไทยพี่น้อง เขาเป็นเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ กรรมการและเลขานุการกนย.ค่ะ ได้แจ้งว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นประธานในการประชุมนโยบายยางธรรมชาติได้กำหนดให้จัดประชุมกนย.ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ในเวลา เก้าโมงครึ่งนะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ก็รอฟังกันนะคะ ซึ่งจากไทม์ไลน์ที่บุ๋มบอกไปนะคะ ก็คือเมื่อผ่านที่ประชุมกนย.แล้วคาดว่าจะเข้าครม.ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะทำการเคาะประกันรายได้ยางพาราทีเดียวก็คือสองงวดเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมทุกคนจำได้กันไหมคะ ก็คือเป็นการจ่ายย้อนหลังนะคะ เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน หกห้า นะคะ ก็มีระยะประกันรายได้ตั้งแต่ตุลาคม หกห้า จนถึงมีนาคม หกหก นะคะ โดยแบ่งสัดส่วนก็คือรายได้เจ้าของสวนร้อยละหกสิบ แล้วก็คนกรีดเนี่ยร้อยละสี่สิบนะคะ ของรายได้ทั้งหมดจะได้รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะคะ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวสวนยางนั่นเองนะคะ โดยกำหนดราคาประกันรายได้ดังนี้นะคะ หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ น้ำยางสด ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับกยท.
เกษตรกรชาวสวนยางสามารถเช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวผมจะแปะช่องทางไว้ให้นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูเลยนะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่เว็บไซต์ของธกสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางก็เตรียมลุ้นข่าวดีกันได้เลยนะคะ ส่วนเกษตรกรชาวนานะคะข้าวโพดสัตว์เลี้ยงหรืออะไรต่างๆ ที่กำลังรออยู่นะคะ ก็รอลุ้นเข้าในที่ประชุมครม.ได้เลยนะคะ ในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเข้าครม.แล้วผมจะรีบนำมาแจ้งให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่านได้รับทราบนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ